เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ปรับใหม่ Nissan Navara หวังเพิ่มยอดขายในออสเตรเลีย สวัสดีครับเพื่อนๆ Nissan ออสเตรเลีย ประกาศเปิดตัว Nissan Navara 2022 กับชุดแต่งสไตล์ออฟโรดใหม่ เพื่อดึงยอดขายจาก Mitsubishi Triton และ Mazda BT-50 Nissan ได้แนะนำทางเลือกใหม่กับชุดแพ็กเกจ 2 รุ่นในกลุ่ม Navara ที่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ และความสามารถแบบออฟโรด โดยรุ่นแรกจะเป็นรุ่น Nissan Navara 4x4 SL Double Cab with Style Pack โดยจะมาพร้อมกับล้ออัลลอย N-Tec สีดำ คิ้วกันสาดแบบรมดำ พร้อมคิ้วฝากระโปรงหน้าแบบรมดำ และพรมปูพื้นภายใน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ราคาตัวรถพร้อมชุดแต่งมีอยู่ 2 รุ่น แบ่งเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติ ในส่วนของรุ่นเกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ 49,490 ดอลลาร์ และในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ ราคาจะอยู่ที่ 50,990 ดอลลาร์ อีกรุ่นจะเป็น Nissan Navara 4x4 SL Double Cab with Off-road Pack อุปกรณ์จะเหมือนกับรุ่น with Style Pack แต่จะมาพร้อมกับสน็อกเกิลสีดำข้างตัวรถ และยางแบบออฟโรด ราคาตัวรถพร้อมชุดแต่งจะมีอยู่ 2 รุ่น แบ่งเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ในส่วนของรุ่นเกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ 50,490 ดอลลาร์ และในส่วนของรุ่นเกียร์อัตโนมัติ ราคาจะอยู่ที่ 51,990 ดอลลาร์ ซึ่งจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล twin turbo 2.3 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติแบบ torque converter 7 สปีด ในส่วนของรายละเอียดภายใน จะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ให้หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว ที่มีระบบ Cruise Control ไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบควบคุมการลงทางลาดชัน และระบบล็อกเฟืองท้ายที่ด้านหลัง การออกแพ็กเกจรุ่นใหม่นี้ เพื่อจะดึงยอดส่วนแบ่งการตลาดให้ได้มากที่สุดสำหรับเพื่อนๆแล้ว ชอบแนวทางการแต่งรุ่นนี้หรือไม่ เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ